ตอนนี้เราก็มาถึงนะคะ ตรงที่เครื่องบินรบของแคนาดาตกนะคะ จะไปรบกับเยอรมนี ก็เครื่องบินตกที่นี่ค่ะ นี่ยังไปไม่ถึงเลยนะคะ มาตกที่นี่ก่อนเครื่องบินรบ มีผู้เสียชีวิตนะคะ กัดเซ้ง45 คน 45 คนนะคะ เสียชีวิต 45 นาย นายทหาร มาเจอเห็ดนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ทานได้นะคะ อันนี้
Parler avion beaucoup, parler amener champignons.
<laughs> มีการแซวสามีแซวว่าแม่เห็นเห็ดไม่ได้นะ นี่ค่ะ เห็ดหน้าหนาว นี่ นากี Combien ans bébé enfant?
Je ne sais pas.
Beaucoup il maxi bon beaucoup pas c'est papa i Combien?
Elle veut savoir, il a quel âge, le petit?
7 ans.
Elle dit qu'il marche vite.
Combien?
7.
7 อ๋อ เจ็ดเสร็จ7 ปีไทยแลนด์ ไทยแลนด์7เด็กน้อยนะคะ อายุ7 ปีเดินเก่งมาก เจอแบบ4 ขวบก็มีค่ะ
Oh, pas loin.
รวยไปรวย
Non, pas loin.
มาถึงตรงที่เครื่องบินตกแล้วค่ะ นะคะ ถึงจุดเป้าหมายสูงมากค่ะ เดินมาคือ5 5 กิโลแมกนาว5 กิโล5 กิโลค่ะ เดินมา5 กิโลถึงแล้วค่ะ ที่นี่เขาก็จะมี ชม
Pas loin, il est ici.
นี่ค่ะ นี่ค่ะซากปรักหักพังของเครื่องบินรบตก ว้าวนี่ค่ะ จะบอกว่าเห็ดเยอะมาก โดยเฉพาะเห็ดนางรม เห็ดนางรมสีน้ำตาลที่อร่อยที่สุดนะคะ ถ้าสีขาวจะเป็นนางฟ้านะคะ นางฟ้า แต่เขาก็สายพันธุ์นางฟ้าบ้านเรา แต่นางรมเนี่ย มันจะเยอะอร่อยกว่า มันจะดอกหนากว่าบ้านเราก็เรียกเห็ดมันนั่นเองค่ะ ไปต่อค่ะ